สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ บรรยากาศช่วงงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ ที่นี่ไม่ใช่ที่ไหนครับที่นี่จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็คือบริเวณที่เรียกว่า อ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะครับอยู่ที่ ตำบลสวายนะครับอำเภอเมือง สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่ง ทาง ชุมชนนะครับก็ได้ รังสรรค์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับก็จะมีเป็นแพนะครับอาหารนะครับในรูปแบบต่างๆรวมถึง กิจกรรมทางน้ำนะครับเช่น การเล่นห่วงยางนะครับเล่น บานาน่าโบ๊ทนะครับ รวมถึงกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจต่างๆนะครับสังเกตก็จะมีแพนะครับเป็นชื่อต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีซุ้มไว้คอยจำหน่ายอาหารด้วยนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยระไซก็ไม่ได้ห่างจากตัวจังหวัดสุรินทร์มากนักนะครับประมาณ20กิโลนะครับจากในตัวเมืองนะครับ ก็สะดวกทั้งเดินทางมาจากบุรีรัมย์ทั้งเดินทางมาจากทางอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ นี่เลยครับที่คุณผู้ชมมองเห็นนะครับก็จะเป็น แพ อาหารนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจช่วงนี้ก็อาจจะมีรถยนต์จอดบังทัศนียภาพเล็กน้อยนะครับแต่ก็เป็นสีสันนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ เป็นสีสันของจังหวัดสุรินทร์นะครับในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์นะครับจะมาวันหยุดสงกรานต์หรือว่าจะมาวันธรรมดามาวันไหนก็เท่มาวันไหนก็คูลนะครับ รู้สึกว่าที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวมาชมนะครับมารับประทานอาหารอร่อยๆนะครับมาเที่ยวกันแบบ New Normal หรือว่า Now Normal นะครับ ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง โหขับรถมาประมาณเกือบ1กิโลเมตรนะครับ ยังไม่จบนะครับยังไม่สุดนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้โหที่มองไป ไกลๆนะครับโอ้โห นะครับเป็น เนี่ยเขาเรียกว่าเรือกล้วยเรือลากหรือเปล่าครับเนี่ยครับ โอ้สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับชัดเจนมากๆเลยครับกับบริเวณนี้ นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยระไซก็จะเป็นแพอาหารนะครับ สวยงามมากๆครับวันนี้ท้องฟ้าเปิดด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โหนะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีสันช่วงสงกรานต์ตอนแรกก็จะคิดว่าในช่วงสงกรานต์นี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวมาแต่ว่าเข็มขัดสั้นไปนะครับคาดไม่ถึงว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวสุรินทร์ทั้งชาว บุรีรัมย์นะครับใกล้เคียงนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างถือว่า ศรีสะเกษด้วยนะครับถือว่าคึกคักด้วยนะครับคุณผู้ชม ดูจากรถที่จอดนะครับเนี่ยนี่แค่ฟากฝั่งถนนเดียวนะครับ เนี่ยที่ผมถ่ายทอด ภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็จะมี นะครับบรรยากาศแพชุมชนนะครับ อย่างตอนนี้ก็แพชุมชนยินดีต้อนรับนะครับ ป้ายที่บอกนะครับ มีขายอาหารกันทั้งสองฝากฝั่งกันเลยทีเดียว นะครับ โอ้สุดลูกหูลูกตานะครับคุณผู้ชม ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยระไซแห่งนี้นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม เนี่ยถือว่า เป็นบรรยากาศและก็สีสันที่ชวนให้ทุกคนที่ว่างนะครับ ชวนคุณพ่อคุณแม่ ชวนครอบครัว ชวนคนรักนะครับ ชวนเพื่อน ชวนหมู่ ชวนเสี่ยว มาเที่ยวที่ห้วยระไซนะครับ จังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามครับ เนี่ยครับเป็นซุ้มๆเป็นที่นั่ง จำหน่ายอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชมบรรยากาศทางด้านล่างกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับที่ ห้วยระไซแห่งนี้ครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมลงจากรถแล้วนะครับ ก็มาถ่ายทอดภาพบรรยากาศให้ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เนี่ย อ่างเก็บน้ำห้วยระไซ นะครับ บรรยากาศก็ สวยงามมากๆเลยนะครับโอ้โหมี กิจกรรมทางน้ำด้วยนะครับ มองเห็นไกลๆนะครับคุณผู้ชมนี่แต่ละซุ้มแต่ละ แพนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันอย่างคึกคักนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้ก็เที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ ใส่ใจในคุณภาพชีวิตใส่ใจใน ความสะอาดนะครับ New Normal นะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีห่างไกลโควิด -19 นะครับ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ